ก็อยากเป็นกำลังใจให้นะครับผู้ที่สิเริ่มต้นนะครับเกี่ยวเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานหรือว่าเฮ็ดโคกหนองนานะครับเฮ็ดแล้วก็สิมีความสุขแล้วก็มีอยู่มีกินนะครับ
ครับ ครับ ครับผม แม่นพื้นที่เราที่อุดมสมบูรณ์ขนาดไหน ถ้าเกิดเราจัดการบริบทบ่เป็นนี่ มันสิเกิดประโยชน์อิหยังหลายบ่
มันอยู่กับเฮาว่าบริหารจัดการเนาะ
ครับ
ทุกเรื่องอ่าบ่ว่าสิมีน้ำหรือว่าบ่มีน้ำเนาะตอนแรกตอนแรกนี่
ครับ
เฮาคิดว่าขนาดเฮามีห้วยนะครับบ้านบ้านเฮานี่ห้วยผ่าน
ครับ
สังเกตเบิ่งนาอยู่ข้างๆนี่ก็ยังบ่สามารถบ่มาเฮ็ดเนาะ
อืม
เพิ่นก็ว่ามันต้องใช้พลังหลายสูบน้ำสูบหยังหลายเพิ่นบ่อยากเฮ็ด
อืม ครับ
แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดแบบนี้คือแบบคลองไส้ไก่นี่อ่ามันสิช่วยได้หลายในการเฮาสิปลูกพวกไม้ผลไม้หยังจั่งซี้นะครับให้มันงามได้อยู่ตลอดปี
ครับ ครับ ครับผม
ทำให้ดินนาเฮานี่ชุ่มชื้น
ครับ
อยู่ตลอดนะครับ
แม่น ครับ
คันอยากเห็นความแตกต่างนี่ช่วงแล้งนี่
อ๋อ ช่วงแล้งนี่มาเบิ่งเลยแม่นบ่
มาเบิ่งเลยนะครับอ่า
อ๋อ
อยู่นี่เขียวตลอดแต่ว่าอยู่ข้างๆนี่แห้งแล้งดินไงอยู่แม่นเนาะ
ครับ ครับ
มันสิมีข้อแตกต่างกันหลาย
ครับ คันเราเฮ็ดแล้วแบบนี้การจัดการบริหารดีดีนี่มันมีความยั่งยืนบ่ครับพี่คองในแปลงของเรานี่
นี่แหละคือความยั่งยืนของเฮาเนาะมนุษย์เฮานี่มันก็คือปัจจัยสี่ล่ะ
ครับ ครับ
อ่าอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเนาะของใช้คือมันอยู่ในนี่หมดแล้วมันเป็นคำตอบแล้วนะครับ
ครับผม อืม ครับผม
ถ้าเฮามีเรื่องอ่าเสบียงอาหารคลังอาหาร
ครับ
ทุกอย่างมันก็เพอร์เฟกต์ไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าแม่นว่าอ่าของสิขึ้นเนาะ
ครับ แม่น
สินค้าสิแพง
ครับหรือว่าโรคสิระบาดอิหยังก็แล้วแต่เนาะ
นะครับ แต่ เออลูก เฮาสามารถอยู่ได้ยิ่ง
อ๋อ
ยิ่งโรคระบาดเด้อ
ครับ
โควิดว่าหั่นเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเลย
ครับ อ๋อ
ผู้อื่นเนาะเพิ่นต้องไปหาไปตลาดก็บ่ได้ย้านเนาะ
ครับ
เฮามาอยู่สวนนี่ทุกอย่างเฮามีของอยู่ของกินเฮา
อืม ครับ
เฮามีหมดเฮาอ่าปีหนึ่งเฮายังอยู่ในนาของเฮาได้นะครับอยู่ในสวนของเฮา
ครับ แม่น
อยู่แบบสำบายเฮาบ่ได้อึดอยากแนวอยู่แนวกินแม่นบ่
ครับ
เอออยากปลาก็ได้กินปลาอยากผักได้กินผักเพราะว่าอยากกินผลไม้เฮาก็มีนะครับ
ครับ ครับ
ข้าวเฮาก็เฮ็ด
อืม แม่น
นะครับผู้อื่นเดือดร้อนต้องไปแสวงหาไปหาเนาะแต่ว่าของเฮานี่คำตอบเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ <laughs> แม่นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ครับ ครับ ถูกต้องเลยเนาะ แม่น นี่ก็แสดงว่าพี่คองนี่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาใช้ในการดำเนินชีวิตนำแม่นบ่
แม่นครับก็
อืม
เอ่อน้อมนำเอาเอ่อ ของพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นนะครับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับคนว่าพึ่งตนเองคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงบ่แม่นว่าเฮ็ดแต่พออ่าได้อยู่ได้กินนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เฮ็ดฮอดได้ขายนะครับนะครับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่ครับ
แม่น ครับ พอเพียงในแบบฉบับของเรา
แม่นเฮาอ่าพอเพียงของเฮาส่ำนี้เนาะเฮาก็เฮ็ดแบบฉบับของเฮาแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็บ่แม่นว่าคำว่าพอเพียงนี่บ่แม่นว่าต้องมาขุดบ่อขุดคลองใส่ไก่เลี้ยงปลาบ่แม่น
แม่น
มันก็อยู่ที่ว่าอาชีพ
แม่น
ผู้ใดเฮ็ดอาชีพใดก็สามารถดำเนินแบบพอเพียงได้
แม่นมันเฮาก็สามารถอ่าเพิ่มเติมไปได้ได้หลายนะครับ
เนาะ ครับผม ครับ อืม ดีหลายพี่น้อง แล้วมันสามารถส่งต่อลูกหลานได้บ่
ครับตัวนี้มันส่งต่อคันแม่นนั่นก็สิเป็น ดี เอ็น เอ เนาะ
ครับ
ดี เอ็น เอ เนาะ
ครับ
ว่าง่ายๆว่าสมมุติเฮาเป็นพ่อเป็นแม่นี่
ครับ
อ่าเฮาเฮ็ดจั่งใดลูกเฮาก็ตามแบบนั้นล่ะ
อืม ครับ
อ่าก็ซั้นคันเฮาเป็นต้นแบบที่ดีเนาะครับมีแนวความคิดเพราะว่ามีเว้าง่ายๆว่าคนนี่สิอยู่สิร่ำสิรวย
ครับ ครับ
มันอยู่กับสมองคือแนวคิด
อืม ครับ
วิธีคิด
ครับ
นะครับวิธีคิดนี่สิอ่าส่งผลให้คนว่าสิสำเร็จในชีวิตเฮ็ดอิหยังสำเร็จในชีวิตนะครับ
ครับผม
เว้าง่ายๆว่าถ้าเฮาคิดแบบคนรวยเฮาก็สิต้องเฮ็ดอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเฮาอยากรวยๆเนาะ
แม่น ครับ ครับ
อยากมีเอ่อไปเที่ยวหันเที่ยวนี่อยากมีเงินทองเฮาหลายๆไปเที่ยวหันเที่ยวนี่เฮามาเฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้เด้
ครับ
เฮาก็ต้องขยับไปเฮ็ดอีกแบบหนึ่งแต่ว่าคันเฮาอยากอ่าใช้ชีวิตแบบพอเพียงแบบมีความสุขแบบบ่เดือดร้อน
แม่น ครับ อืม
มีอยู่มีกินมีหลายก็แบ่งปันเหลือจากแบ่งปันก็ไปขายเป็นรายได้นะครับ
ครับ ครับ